ชิบหายแล้วเอกอยู่กูก่อนอยู่กูเดี๋ยวกูนำ เอกนั่งไว้นั่งไว้ย่องไว้ย่องไว้ ใครวิ่งไว้เหี้ย
กูตกแล้ว
อุ้ย
เชียโอ้โห
อุ้ย
โอ้ยแค่นี้
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอตีแม่งโดนตัวนั้นน่ะ
อีมึงก็หันมาช่วยกูดี
โอ้โหเอกไอ้เหี้ย
ชาร์จแบตนักชาร์จแบตไอ้นี่ยังชาร์จแบตไฟฉายยัง
กู ตัวพับไปไหนเหี้ย โอเคครบนะครับเดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะครับว่าเดี๋ยววันต่อไปนี้ผมจะซื้อไฟฉายเพิ่มแล้วก็ซื้ออาวุธให้ท่านหนึ่งท่านหัวหน้าเผ่าแล้วกันถืออาวุธ
ยิงมั่วได้ไอ้เหี้ย
<laughs> มันเป็นอันนี้เป็นอะไรวะโชเวลอะพลั่ว
เฮ้ยมาดิสัตว์
เราจะไปพร้อมกันเลยยังไง
มึงจะแยกว่าเราแยกไปคนละคู่
โอ้โหเหี้ย
อ่ะไปพร้อมกันก็ได้แพ้จบ
ถ้าเงียบขนาดนี้แปลว่ารู้เรื่องเลย
เฮ้ยของ
เดินเข้าห้องขวาไปแล้ว
จะไปปะล่ะ
ไปทำที่อะไร
เอาพวกก่อน
กลับก็ได้
เราจะแวะไปดูทางหนีไฟเผื่อมีของอะไรเล็กน้อย
อ่ะไป <coughs> ไปก่อนเลยเองเดี๋ยวกูปิดตัง เกิดเข้าไปตีตัวพับอยู่
กูเข้าไปแล้วกูได้ยินเสียงร้องอะไรไม่รู้อะ
ใช่อ่ะ
เสียงร้องแหลมๆอะ เดี๋ยวกูเข้าไปดูอีกทีแล้วกัน
อุ้ย
ไม่ตีเหี้ย
ไอตีไม่รอดแล้ววะไปเร็วไปเร็วไปเร็วอ้า วิ่งกลับทางนั้น
ไปแล้ว ไอ้สัตว์แม่งโดดมาใส่กู
คืออะไรวะ
ไอตัวไอเนี่ยตัวหนอนนะมันจะกระโดดเกาะหน้ามึงอะ
ไอ้คนเด็กเหี้ยไม่แช่งกูก่อนเลยตัวพับแล้ว
หัวหน้าเผ่าพี่ตีเกือบโดนตัวอะไรเกาะหน้า
กูเอาของมาเก็บไว้เฉย
เกือบตายเฮีย
เสีย
กูเห็นคนเล่นแล้วเฮียแม่งหนวดปลาหมึกส้นตีนเนี่ยกูไม่อยากยุ่งด้วยเลย เฮ้ยหยุดพ่อ ของยังไม่ครบเลยพี่
ทำไมคนอยู่ใกล้สุดมันไม่ตายวะ สดชื่นจังเลย
เราอะไปเร่งหัวหน้าเขาไม่พอใจเขา ฉกไปตะกินเลย
รอน้องตีมาแล้วเราจะออกเดินทางกันเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อตีเฮ้ยตีก็ไม่โดนดิเอื้อโห
โอ้ยใครเป็นเหี้ยอะไรกับกู
มานี่
แมปเก่ายังไม่ทันรู้เรื่องเลยมึงให้กูเล่นแบบใหม่หรอ
ตรงนี้ต้องชิปแล้วกระโดดขึ้นมาแล้วโปรเทรนเนอร์
โอ้หนักอะดิเหี้ย
เบรอ เฮียช้าตั้งแต่ปิ่นเกล้าแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นมี
มีอะไร
ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี
โอ้โหเดี๋ยว
คนเป็น
เอ๊ะกูว่ากูเห็นเป็นตัวนะ
เดี๋ยวตัวเมื่อกี้ตัวตึงไอ้สัตว์
เห็นเงาเห็นเงาปะ
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เอื้อตีกูเรากลับกันเลย
อุ้ยใครตีกู
เราไง
ไหม
เอาดีกว่า
<laughs> เราเอาไปออก
ได้
ไอ้ตัวเมื่อกี้คือมึงต้องมองมันแหละถ้าเกิดมึงไม่มองมันจะวิ่งใส่มึงไปกลับเพื่อนจบแล้ววันนี้
เห็น เห็นเขาบอกว่าตัวแม่งเหี้ยมากเลยถ้าเกิดว่าเราไม่แบบดูแลดูมันตลอดเวลามันอยู่ไหนแม่งเข้ากระตัวกเลย
มึงพามาด่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งมารอรับตั้งแต่หน้าประตูเลยไอ้เหี้ย
กูจะเล่นยังไงวะกูถามหน่อยเถอะ
มึงอยากรู้ความจริงไหมตรงที่มึงเห็นอ่ะกูเดินไปแล้วรอบนึง
ทำไมฮะ อ๋อมันก็เลยตามมึงมา
เออมันตามมาเลย
เออกูว่างั้นแหละ
ตาม
สักทีดิ
โอ้โห
ตามมา
คุณ
กูเล่นไม่ได้
หน้าเผาใจเย็น
กู
เกมมากี่บาทนะเกมเนี้ย
220
refund ได้ไหม
กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาไว้เพื่อนใจเย็น เฮ้ย ชี้ฮะกูอยากได้นี่มานานแล้ว เอาไปเอก <laughs> มือว่าง
แบบไม่แบบมีอันตราย
เดี๋ยวเอกอยู่ไหนมึงก็บีบอันเนี้ย
ตรงนี้มีของตรงนี้มีของ
เนี่ยอดปีมีบเลยวะ เฮ้ย ถอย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 ก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
นั่นแหละ
เสียงอะไรเดินมันดังอย่างวะ
กูได้ยินนั่นแหละ
ไปทางไหน
เฮ้ย
อะไรเจออะไรเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ย
ไอ้ตรงนี้ตามเสียงตรงนี้ตามเสียงตรงนี้ตามเสียง
ชิบหายแล้วไปทางไหนต่อวะ
ผีไปทางไหนวะไอ้มีคนตามไปแล้ว
ชิบหายแล้วเอกอยู่กูก่อนอยู่กูก่อนเดี๋ยวกูนำ เอกนั่งไว้นั่งไว้ย่องไว้ย่องไว้ ใครวิ่งวะไอ้เหี้ย
กูตกแล้ว
มึงวิ่งกันมาทำไม เอา
อะไรวะน่ะโดนระเบิด
เอก เอกเอกเอกอย่าขยับมันอยู่ตรงหัวมุมเลย
โอเค
อะไรเหี้ย ไม่บอกกูไว้สัตว์
กูได้ยินเสียงแล้วว่ามันตัวนี้เนี่ยเลยกูบอกไม่ทันเลยสัตว์
กูแบบวิ่งใส่เลยเหี้ยลุกไปดีเลย
ยากแล้ว
เมื่อกี้เกิดระเบิดตายปะ
เออวะ
ใช่
กลับ
กูโดนระเบิด
โถ่ไอ้ฮี่เรียบร้อย เฮ้ย
อะล่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเดิน
มึงไม่รอดแน่ตี
<laughs> ชิบหายแล้วตี
คนดูมัน คนดูมันฮาเลยแบบกูวิ่งไปตายแล้วไม่โดนแล้วกูเป็นเตอร์อะไรเงี้ย
ถอยถอยถอย ที่มันไม่ได้มันต้องกลับอะแบตกูเหลือครึ่งเดียวด้วย
นั่นไงมึงโดนแน่เสียงไม้เนี่ย
กูเอาไฟฉายกูไปป่ะ
โอ้ย
เชียโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแค่นี้
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอตีแม่งโดนตัวแล้วน่ะ
ตีมึงก็หันมาช่วยกูดี
โอ้เอกไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
เอกยาย
สีฟ้า
โอ้โห
เอ้ยตัน อ่า ไอ้เหี้ยตัวไม่โคตรเยอะเลย
ไอ้เหี้ย ไปไหนไม่ได้อ่ะ
เหี้ยคนตายเลยมันนั่งขำกันเลยสัตว์
ใช่ใช่ไปสองตัว
มันมีตัวหนึ่งที่เราต้องมองหน้ากับอีกตัวหนึ่งที่แม่งวิ่งไล่ใส่ไอ้ทำไง
ไอ้เหี้ยขำแทบขาดใจเมื่อกี้กูบอกเลย กูแทบไม่ไหวกูแบบตายเลย
แล้วกูจะบอกว่าไอ้บ้ามีระเบิดตุ่ม
คือเขานั่งย่องกันอยู่ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งมาคนเดียว
มึงวิ่งกันมาทำไม กูเห็นแล้วว่ามันมีตัวที่แบบว่าตัวที่แม่งต้องมองหน้าตัวหนึ่งตัวสูงแม่งมีตัวที่แม่งคลานมาอีกตัวหนึ่งด้วยโอเคไอ้สัตว์ตายแล้ว
กูตื้น
ทำไม ทางนั้นเหรอฮะเอกตกเหรอ
เอก
เฮ้ยขึ้นไงวะเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยมึงต้องขึ้นอีกฝั่งนึงไงเดี๋ยวมึงหมดแรงตายมาแล้วเนี่ย
จมน้ำไปแล้ว
ใช่ป่ะเอกจมแล้วใช่ป่ะ
เดินมาเนี่ยเดินมา
เอกกำลังมาเอกมาเอกอยู่ใต้น้ำเอกมาไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
เดิน
แล้วเขาเอก
<laughs>
เออ
อ้าว ขึ้นได้เก็บศพเอกได้ปะ
อ่ะกูกดไม่โดนเออ
10 โมงแล้วมึงไปหาทางเข้ากันไป
โอ้ยทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่
เออนั่นแหละทางนั้นแหละไปเลย
เลขอ่ะ
ไปโลกหน้าอะไรเงี้ยไปต่างโลกแล้วเอกอะ
โอ้ยยากละ
อ่า
เอกมีค่าแค่ 5 value เอง
อ้าวมึงโดดเหรอ
อ้าวเฮีย
มึงลงไปยังไงวะเฮ้ยอันนั้น
กู
มันรังผึ้งมันอะใช่ จะเข้าไปใกล้นะ
โบ
<laughs> ตัวพับแน่เลยนะ <laughs> ตีเพื่อน บอกทีนะว่านั่นไม่ใช่เพื่อนกู โอเคเพื่อนกูนั่นก็เพื่อนกู
ผิด
พวกมึงจะเล่นท่ายากกันทำไมครับเนี่ยไอ้เหี้ย
กูตกลงไปเนี่ย
เอกกูพอเข้าใจไหมโอ้ยวันขายของแล้วไม่มีเหี้ยขาย
เราหมดเวลาแล้ว
มึงโดนแน่
พอใจที่เราทำงานไม่ได้
ไหนๆเราก็ไม่รอดและ ไปสำรวจแมปกันดีกว่าปะแมปเดิมนี่แหละ แมปฝนตกนะครับเพื่อนๆอย่าถือของที่เป็นเหล็กนะครับ
โบเราเสียหนึ่งคนแล้วเราเสียหนึ่งคนแล้ว
เหี้ยอะไรกันวะ ไปทางขวาเพื่อนไปทางขวาตรงนี้ตื้นตรงนี้ตื้นข้างหน้านี้ตื้น
ขึ้นมาได้ปะ
เอ้ยอยู่ไหน
เอื้อตรงนี้เราเข้า
เฮ้ยเอาไอ้สัตว์กูลงไปอีกคนนึง
เฮ้ยแต่มันลึกนะเนี่ย
เอกเอกมาเอกมาเอกมาเร็ว
เรียบร้อย
ตามเสียงมาเอกตรงนี้มันตื้นอยู่มาจะพอขึ้นได้
เอ้ยเดินแบบสกายริมเนี่ย
เอกเอกยังมีโอกาสรอด
เออ
เอานี่ไม่ใช่นี่หว่านี่เหรอ
เอา แล้วไอเอกมันตายวะ
เอานั่นศพไอ้เอกนี่มา
เหี้ยเพื่อนกูเล่น เล่นน้อยคอยนานอันนี้สะพานทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้อ้าว ทางนี้
เหลือแค่2 คนแล้วอะ
อะไรเอื้อไปไหน
เอื้อไอเอื้อไปไหนไอเอื้อมึงไปไหนแล้วอะเราขาดการติดต่อจากเขาไปแล้วไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน
เอาไปดูที่ยางก่อนได้ปะ เอ้า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอื้อไม่ออกมันออกยะ
ไอเฮียมันโหวตไอสัตว์มึงอย่าโหวตดิ
ว่าศพมันเป็นยังไง
อันนี้ เอกอยู่ใต้น้ำครับ
ใต้โอ้โหใต้น้ำเหมือนกัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วไปออกยานเพราะเรา
ฮะ ไม่กู
ต้อง
ไม่อยู่กูไม่ไปด้วยนะเพื่อนลาก่อน กูจะอยู่กับเพื่อนๆที่นี่
ไม่กูแก้กูเฉยไอ้โง่เลย
เอาละเรียบร้อย
ให้
อ่า
กูดีใจที่ได้มาทำงานกับพวกมึง
เต้นบอกมาเต้นบอกมา
ขอให้โชคดีเราจะไปต่างโลกด้วยกัน
เฮียแม่งเข้าประตูไปแล้วไม่รอใครเลย
รีบจังเลยสัตว์สมกับเป็นหัวหน้าเผ่าจริงอ้าว
ไฟฉายเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
งั้นให้เอื้อเปิดป่ะมึงเก็บไปก่อนก็ได้
โอ้ยแมงมุมแมงมุม
ใช่เหรอโอ้โห
เฮ้ย
อืม
เออ
แอบก่อนเลย
ไปขวาแล้ว
จะย่องจะย่อง
สกูบี้ดูบีดู
ไม่ต้องแล้วมัน detect เสียงพูดปะ
ไม่แน่ใจน่าเหมือนจะไม่ อย่าโดนใยก็พอ มันมาแล้ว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 
เฮ้ย
แล้วห้องสั่น
ไอ้ใครมันนำมาห้องตันไว้
กูไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงตามกูทำไมเนี่ยอ่ะไป
เอาหนึ่งสองสาม
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไป
สั่น
โอเคกลับก็ได้ไป
โอ้โหเกลือมากเลยวะ ชาร์จแบตนักชาร์จแบตไอ้นี่ยังชาร์จแบตไฟฉายยัง
กู ตัวพับไปไหนเฮียฮัลโหล
เอื้ออยู่ไหน
พับชัวร์
โอ้โหแบกตัวหมดแล้ว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ย เงินตัวมึงก็มีค่าแค่5 บาทไอ้เหี้ยไม่เป็นไรขอให้มึงดูจอพวกกูให้สนุกนะให้มึงสนุกกับการเห็นพวกกูพาราน้อย ไม่น่าเลยยังไม่ทันเริ่มการสำรวจก็ตายหาซะแล้ว
What the fuck ทางหนีไฟ ส่งก็ไม่ทางหนีไฟจริงๆนะวะ
เฮ้ยทำไมอันนี้กูเห็นเขียวๆไม่เพื่อนแย่แล้วอ๋อ
ไม่เป็นไร
เป็นไงบ้างครับพ่อหนุ่ม
ก็ดี
ไปด้วยกันนี่แหละเราไม่มีวิ
ไปทางนี้ไป
เฮียเพลงแม่โคตรนี่เลยแซนแอนด์เรส
มึงอันนี้ไปเที่ยวมาพี่อะไร
นี่ไงเปิดบาร์ให้พวกมึงเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแล้วถ้าเจอตัวตามเสียง
โซน่า ดีเจโซน่า
ถ้าเจอตัวตามเสียงขึ้นมาทำไงวะไอ้เหี้ย
ก็ปิดดิ
ขวาหรือซ้ายดี
มึงเปิดแล้วก็ไปเลยถ้าอย่างนั้น
ไปขวาสุดเลยกัน
ไปขวา เฮ้ย
เดี๋ยวเดินชิดขวาแล้วกัน
เปิดเพลงดิ
<laughs> หลอนนี่
เฮ้ยมีของ
จิ้มเมียจิ้มเมียจิ้ม กลับไหมเราได้ของมาประมาณนึงอะ
กลับก่อนก็ได้กูตัวหนักอ่ะกูบอกไว้ก่อนถ้าเกิดเจอตัวที่มันคล้ายๆหมาไอ้นั่นก็ตามเสียงนะ
โถ่ไอ้เหี้ยชาร์จแบตไอ้เหี้ยนี่วิทยุ โถ่ไอ้สัตว์
ไป
มันทำให้มึงถือของให้น้อยลงนะเนี่ย
แล้วเป็นไงอ่ะมึงก็กล้าเดินในที่มืดมากขึ้นเมื่อไหร่สัตว์
ไม่มันทำให้กูรู้สึกระแวงกว่าเดิมว่ากูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้ห้องอันนี้ปะเนี่ยไอ้ ปั่นไฟปะ
เฮ้ยใช่ reactor ปะใช
เออใช่โอ้โห
่
เฮ้ยกล้องว่ะแป๊บนึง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 
ใกล้แค่นี้
โอเคงั้นหยิบ reactor เลยใครมือว่างมั่ง ไม่มี
อ่ะกูก็ได้
เหมือนมึงบอกเหมือนมึงอยากบอกว่ากูไม่มึงไม่ว่างด้วยการเปิดเพลงอะ
มา
ตัวมึงแข็งแรงมากเลยมึงปีนแบบโอ้โหโคตรเร็วอะ
มาถึงเพลงแล้ว
ไปขวาเลย
ดีแล้วแหละที่เปิดเพลงไอ้เหี้ย
กูเริ่มหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุม
โห
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
กูจะเล่าอะไรให้ฟังเลยมุมกูใช่ไหมกูบอกว่าเฮ้ยกูเฮ้ยอะไรวะอ๋อมืดสักพักเอื้อ
ชอบจริงเลยเหี้ย
ขอเพลงหน่อยเพื่อนขอเพลงหน่อย
ไหนทีอย่างเงี้ยบอกขอเพลงไงแต่ตอนแรกยังปวดหัวอยู่เลย
กูเริ่มต้องการเพลงแล้วเฮียกูรู้สึกว่ามันเครียดไปแล้ว
โอ้
เฮ้ย
เจออะไรเจออะไร
เดี๋ยวใครตายใครตายไอ้เหรอ
เอ้าแล้วมาส่งใครมาเนี่ยตัวเองเหรอ
เองไง
แล้วไฟฉายอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวกูเสียสละเองเพื่อน
อ้าว ขอให้โชคดี
ได้เลยครับเพื่อน ทำไมกู
เอื้อมาเต้นให้กำลังใจแล้วมาเต้นให้กำลังใจแล้ว
ไม่ได้กลัวเอาโชเวลไปตีนี่ให้
ไม่ได้ดิมึงไปไม่ถึงหรอกมันยิงมึงตายก่อน
เฮ้ย
โอ้กูว่าแล้วมีสองป้อมไอสัตว์กูได้ยินเสียงมันสองตืด
ถอยดิ
สุดยอดเลยหัวหน้าเผ่า
กูไม่จะบอกว่ะกูอยากกลับไปเล่นแอลแล้ว ไอ้เหี้ยเล่นนานๆเครียดว่ะ
ไปขายของก่อนดีแล้วไปเรื่อยๆเลย
กูอยากรู้มากเลยว่าไอ้ชั่วโมงที่กูเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาไปดิ
ไอ้สัตว์แล้วกูยังไม่ได้เอาของไปวางเลย
โหหลายทีแล้วไอ้เหี้ยไม่หลายที
เออเฮ้ยมันเก็บไปแล้ว
ขอวางของก่อนขอวางของก่อนเดี๋ยวนี้ขอวางของก่อน
เฮ้ย
มันเจ็บปะวะไหนลองตีดูดิ
ได้ตามคำขอบัตรเดี๋ยวนี้
เห็นไม่ได้เลย
ตอนนี้แต่ไม่
อ๋อเออมันยังไม่เริ่ม quest นี่
โอ้ยมึงเอากูมาที่ไหนเนี่ย
<laughs> เป็นไงล่ะ อยากรู้ไง
ขาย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 
เอาไปขายดิ มันไม่เสียวันนะถ้า น่าจะ
เฮ้ยทำการชี้ศพเร็ว
ไอ้นั่นครับหัวหน้าเออ
ลาก่อน เออ
โอ
หุ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอเคกูไม่ไหวละโชคดี
เฮ้ยไปลงก็ได้